ทำหนวดเลยค่ะ
มันก็เสียวโดนแต่บอกเสียวเลย
อ่าวันนี้
มันจะเสียวก็ไม่
เด็กๆทำอะไรอยู่นะคะ
ไม่รู้เสียว
วันนี้
ตาแซตาขอ
อ่าทำซานต้านะคะ
ซานตาคลอสที่ มันบอกว่าโฮโฮโฮ Merry Christmas
อ่า Merry Christmas วันที่ยี่สิบห้าแล้ว ตอนนี้
โอ้ my god ถึงวันที่ยี่สิบห้านี้
นะ เราจะทำหน้าของคุณลุงซานต้านะคะ ฝึกใช้กรรไกร
ไม่คมแล้วอะเริ่มไม่คม
อ่าไม่คม อ่า หากรรไกรที่มันคมๆลูก อ่าวันนี้ตัดเป็นรูปหยัก
อันยาวนี่เลยอันนี้คุณครูใช้ตลอดเลยพ่อ
อ่า นั่นเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตัดเลยค่ะลูก
โอ้
ค่ะติดให้หมดเลยใช่ไหมคะ
หืม
ติดให้หมดเลยเหรอคะ
น้องจะใช้ติดหมดไหม ถ้าไม่หมดก็น้องก็มาคืนคุณครูก็ได้ค่ะ
น้องต้องเอามาเยอะๆน้องต้องเอามาแค่
โอ้ค่ะหนูหนูจะติดตรงนี้
อ๋อ ติดคาวเสร็จแล้วใช่ไหม
เดียวที่แบบ
อ่า ถ้าหมดแล้วเหลือแล้วเอามาคืนคุณครู
มันต้องทำก่อนยากเลย
เออ แล้วแต่น้องจะเอาติดตรงไหนบ้าง ถ้ามันเหลือเอามาเก็บคืนคุณครูได้เลยค่ะ
โอเคค่ะถ้ามันไม่ถ้ามันยัง
เออ นั่นแหละ
แต่มันจะค่อย
อย่าใส่หนวดเลย
บอกค่อยแน่เลย
อย่าจะค่ะ
นะ ไปเอาสำลีที่บนโต๊ะคุณครูมาเลย คุณครูเอาไว้ให้ในโต๊ะแล้วลูกนั่น
ง่ายนะซานตาคลอสอ่ะ
เจ้านี้
ใคร
เออ
ดีเลยเนาะ
แล้วแต่น้องจะใช้เลย
อย่างผมมันควรจะไม่แกะขนมนะแล้วเริ่ม
แต่โคมมันบอกโคม
ใครใช้สำลีถ้ามันเหลือน้องเอาเก็บไปคืน
แบบ
เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนคนอื่นใช้
มันบอกโคมมาก
ไอเดียค่ะ
แทนตัดตรงนี้ด้วยเนี่ย ตัดตรงสีดำขอบนี้ด้วย
ครูมันบอกโคมอันไหนที่มันอ่อนมันจะบอกโคมอันไหนที่มันแข็งมันจะโคม
เออ
ต้องเหรอเนาะ
อืม ได้แล้วของโยเกิร์ตตัดหน้าเสร็จแล้วนะ
อันนี้ก็เขียนมาสองคนนะ
นะ ใช้กรรไกรคล่องขึ้น
อันนี้เขียน
ได้หรือเปล่านัดไปลองเลยครับ
นี่ครับ
ตัดตามรอยหยักเลย
ผมเจ็บดีมากนอกอย่างนั้นอ่ะเขากลัวเซนตาคลอส
ทุกครั้งตัด อืม
โอ้ หมดค่ะ
มันเริ่มจะยากแล้วแหละตอนนี้มันลงมาโหดกันโดนแต่แต่แต่โดน
ครับ ได้ป่ะนัดได้ยัง
เรียนมันจะกลับมาวันที่อะไร
น่ะ แต่ละคนตั้งใจทำให้เรียบร้อย มีสมาธิในการทำ
มาแล้ว
เออ
ครูครับเดี๋ยวได้เล่นห้องของเล่นไหมครับ
ครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ มีเวลาหรือเปล่า
หน้าก็จะมีหนึ่งผมไม่เล่นครับผมจะเล่นเดียมันคุณครูครับ
อืม
เขาคิดว่าอันนี้ง่ายมาก
เอาอีกด้านหนึ่งค่ะลูก อีกด้านหนึ่ง
เนี่ยก็จะเล่นอย่างตอนก็แล้ว
เล่นดีกว่าของเขาไปเล่นเดี๋ยวมาแล้วแล้วก็ขี้ขาล้างมือ
ก็จะเล่นก็จะเล่น ก็จะเล่นหนุมานน่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วเขียนชื่อ ติดด้วยนะคะ
หนุมานเป็นลูกเป็นลูกของ เป็นลูกของลมน่ะ นี่ลมเดือนน้ำลมควายเขาเคยดูแล้ว
มี
โอ้ ใส่ข้าวเต็มเลยเนาะ
เขาไป
เออ แล้วแต่น้องเลย
เขาเป็นควายควายเป็นสี่องศา
อ่า ของเมมก็เริ่มใส่แล้ว
อ่าแล้วมีอะไร
ใส่หนวดด้วย อ่า ใส่นี่อันนี้เลย
ใส่นะคะ
อืม
ถ้าเป็นดิน เขาเป็นใครเป็นน้ำที่ตัวบอกว่าเป็นเป็นน้ำดีกว่าเอ้ยฟ้าเบาเป็น
น่ะ มีนาก็ตัดได้
เป็นหนุมานเป็นผู้ชายเด้อ
จ้า ใส่ก่อนนะนะ
เป็นลูกของลมน่ะ
ได้ยังคะ
เป็นลูกของ
อ่า ใช่ค่ะตัดให้ครบเลยค่ะลูกนะ
แล้วก็เป็นลูกลมของข้ามลาด้วยน่ะ
โค้งตามอันนี้เลย
โอ้โห
อืม เยี่ยมมาก
ค่ะแบบนี้
เล่นซานตาคลอส
ใช่ค่ะ
แล้วเขียนชื่อตรงไหน
เขียนชื่อเดี๋ยวค่อยเขียนค่ะ น้องเอาอันนี้มาใส่เลย
เขียนชื่อข้างหลัง
ได้ ชื่อข้างหลังก็ได้ค่ะ
ออกดีออกดีออกดี
ไหนของข้าวได้แล้วนะเออ เยี่ยมมากค่ะ
โอ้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 
พอค่ะหนูเขียนแล้วค่ะ
เบอร์รี่คริสต์มาสนี่คือ
ฮะ สำลีน้องหมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
ซานตาคลอสมันตัวแม่จอไม่ตลอดตัว
หมดแล้วเหรออ่าไหน ของไอคิวได้ยัง อ่า ตัด นี่ตัดตรงนี้
ทำไมสอง
งอทุกเส้น
ทำไมคุณ
อ่า
ไม่ตอน
ตัดตามเลย
มัน โอ้ยมันดู
เออนั่นแหละครับ
เราเป็น
ตัดเหมือนที่คุณครูเป็นตัวอย่างตัดให้นั่นค่ะลูก
ก่อนเป็น
เสร็จแล้วเก็บขยะทิ้งในถังขยะด้วยนะคะลูก
แม่และสองลูกโอเคครับ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออ
เวลามันต้อง
อ่า เสร็จแล้วเขียนชื่อเลยค่ะ ค่ะ